เรื่องของการทิ้งกระดาษทิชชู่ ในประเทศไทยของเราเนี่ยคือเวลาเราเข้าห้องน้ำเนาะการทิ้งกระดาษทิชชู่ของเราก็คือจะทิ้งในถังขยะ
อ๋อ อืม
แต่ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีป้ายเขียนไว้เลยว่ากรุณาทิ้งลงโถ
ใช่ ทิ้งลงในโถชักโครกเลยเพราะว่าทิชชู่ของเขาเนี่ยทำออกมาเป็นแบบย่อยสลายในน้ำได้
ค่ะ มันจะเป็นแบบ
ลงน้ำปุ๊บ
เบาๆละลายละลายอ่า
คือพร้อมพร้อมยุ่ยเลยใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วมันเป็น เขารู้ เขารู้สึกว่ามันเป็นขยะเชื้อที่สามารถติดเชื้อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่ให้เอามาทิ้งทั่วไป เพื่อที่ป้องกันเชื้อโรคฟุ้งกระจายในห้องน้ำ
อ่าฮะ
อืม
มันก็เลยเป็นว่าช่วงหลังๆเวลาเราไปแบบโตเกียวเนาะก็จะมีป้ายเขียนเป็นภาษาไทยไว้เลยอะว่ากรุณาทิ้งลงชักโครกไปเลยแต่ก็ยังเห็นนักท่องเที่ยวที่แบบกลัวส้วมตันน่ะเออเขาก็จะทิ้งในถังแต่ถังนั้นจริงๆแล้วมันเป็นถังที่สำหรับขยะติดเชื้อขยะเหมือนแบบเป็นถังผ้าอนามัยถูกไหม
อืม ใช่ๆ อืม ใช่ ๆ ๆ เพราะฉะนั้นน่ะจริง
เออ
ๆ ไม่ควร คือถ้าเขาบอกว่าใส่ได้ ใส่ไปเลยค่ะ มั่นใจในระบบของเขาได้เลย ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดแทนนะคะทุกคน
<laughs>
ใส่ลงไปเลย ค่ะ ใช่
เออ